โครงการส่งเสริมพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร เป็นการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์สร้างความมั่นคง และลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจและสังคม เพื่อให้การบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการขจัดปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐทุกประเภท คำนึงถึงหลักประโยชน์ส่วนรวม การใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างยั่งยืน และดำเนินการตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนให้มีการปลูกไม้ยืนต้น เพื่อไม่ให้เป็นที่รกร้างว่างเปล่า และมีการทำประโยชน์ในที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตร เป็นหน่วยงานที่ต้องดำเนินการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีด้านการผลิตทางการเกษตรที่เหมาะสมให้แก่เกษตรกรที่ได้รับการจัดที่ดินทำกินตามกรอบนโยบายการบริหารจัดการที่ดินและทรัพยากรดินของประเทศ ตามมติคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ หรือ คทช. พุทธศักราช 2557 เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2557 สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสระบุรี จัดกิจกรรมส่งเสริมการทำการเกษตรแก่เกษตรกรต้นแบบปีที่ 3 ต่อเนื่องปี 2564 ดำเนินการพัฒนาต่อยอดให้แก่เกษตรกรต้นแบบ 2 ราย ได้แก่ 1. นายสมจิต ดาวเรือง 2. นายพรชัย ฉ่ำมาก โดยเกษตรกรทั้งสองรายได้รับการสนับสนุนเป็นปัจจัยการผลิตคือ 1. ปุ๋ยเคมีสูตร 16-8-8 2. เมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาว 3. เมล็ดพันธุ์กวางตุ้งดอก เพื่อพัฒนาและต่อยอดการผลิตด้านการเกษตรให้เหมาะสมตามศักยภาพของพื้นที่ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเกิดการสร้างรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างยั่งยืน